No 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 ไม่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  เราจะทำอะไร สวัสดีครับผมมายไมเนทครับวันนี้เรามีอะไรโคตรดีโคตรดี เดี๋ยว พร้อมไหม Go มันดีมากเลยนะครับรถมันดีมากผมตื่นเต้นมากเลย ผมตื่นเต้นมากเลยว้าว โอเคคือวันนี้นะครับวันนี้คือวันแรกในชีวิตของ My Mate Nate ที่ผมจะซื้อรถยนต์แบบเป็นของตัวเองนะครับคือรถยนต์ส่วนตัวเป้าสุดยอด
Mercedes-Benz ใช่ไหม
Mercedes-Benz ไม่ใช่ดีกว่านั้น
โอ้ลัมโบ
ถามว่าโอ้ดีกว่านั้นอีก
โอ้ฟอร์มูล่าวัน
Ferrari น่ามันเป็น <laughs> เว้ยตัดอันนั้นออกมันยังให้พวกเขารู้เราซื้อรถคันไหนจนถึงเราไปถึงที่นู่นแหละ
โอเค
เซนเซอร์เนาะ
พวกผมเล่นเกมกันไว้ว่าเนทจะซื้อรถสีอะไรพวกผมสี่คนเล่นเกมกันไว้
ใช่คิดว่าจะสีอะไร
เออแต่ว่าอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอก
ท่านคิดว่าสีอะไร
ผมคิดว่าสีแดง
สีแดงรุด
สีดำครับ
สีดำนัด
สีขาวครับ
สีขาวตั้ง
ชมพู
สมมติ เดี๋ยวเราดู
นั่นแหละ
แล้วคนที่ถูกต้องจะได้อะไร ฮะ
โบนัส
ไม่คนที่ถูกต้อง
ไม่อันนั้นเราได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนที่เดาถูกต้องจะได้เป็นคนแรกที่รถจะเหยียบนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้
ถอนตัวทัน
มีใครอยากจะเปลี่ยนสีไหม
เป็นสีลุง สีลุง
ถ่ายให้ผิดก่อนเลยตอนนี้
โอเคเดี๋ยวก่อนเราไปซื้อรถยนต์นี้ผมอยากจะอธิบายว่า ขณะที่ผมโตขึ้นที่อเมริกาแบบผมขับรถอะไรบ้างแต่มันไม่ใช่รถของผมมันเป็นรถของพ่อแม่นะครับตอนที่ผมอายุ16ปีผมได้ใบขับขี่นะครับซึ่งที่อเมริกามันไม่ได้ง่ายนะครับคือคุณได้ใบขับขี่เหมือนว่าหัดฝึกซ้อมนะครับเหมือนมันไม่ใช่ใบขับขี่คุณขับคนเดียวไม่ได้คุณต้องมีคนที่ถือใบขับขี่ตัวจริงอยู่ด้วยแล้วคุณต้องซ้อมประมาณ6เดือนนะครับแล้วคุณต้องไปเรียนที่โรงเรียนคือแบบผมเรียนแบบประมาณวันและชั่วโมงกว่าสำหรับ1เทอมเลยทุกวันเลยเยอะมากต้องสอบข้อสอบตัวอักษรต้องผ่านการขับขี่แล้วคุณต้องขับแบบ50หรือ100ชั่วโมงกับคนที่มีใบขับขี่อยู่แล้วก่อนจะไปได้ใบขับขี่ได้นะครับคือมันละเอียดมากและที่อเมริกาส่วนมากคนจะใช้ใบขับขี่เหมือนบัตรประชาชนของคนไทยใช่ไหมแบบทุกคนมีบัตรประชาชน แต่ที่โน่นมันไม่มีบัตรประชาชนอะไรฉะนั้นทุกคนใช้ใบขับขี่นั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่อเมริกา ฉะนั้นตอนที่ผมอายุ10เฮ้ยฟังผม ตอนที่ผม <laughs> รู้ไหมอยากจะฟังเดี๋ยวผมเล่ากับแมว ฉะนั้นตอนที่ผมอายุ16ปีผมสอบผ่านผมได้ใบขับขี่แล้วนะครับแล้วรถคันแรกที่ผมขับมันเป็น Dodge มี Dodge ที่ไทยไหม
มี
ยี่ห้อ Dodge คือผมเห็น Toyota Mazda Hyundai อะไรเยอะแยะแต่ผมไม่เคยเห็น Dodge ที่ไทยมีไหม
รถเก่ามีน้อยรถใหม่ต้องเป็นรถสปอร์ตหน่อย
ผมไม่เคยเห็นเลย
รถ Dodge มันเป็น Dodge Durango สีเขียว
อืม
แบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่รถใหม่เพราะว่าพี่ชายและพี่สาวของผม3คนขับก่อนผมแล้วพี่ชายคนหนึ่งชนคนหนึ่งชั้นข้างหน้าไม่สวยแล้วอีกคนหนึ่งโดนชนฉะนั้นประตูข้างหลังไม่เปิด
ก่อนจะมาถึงเนท
และ ใช่ก่อนจะมาถึงผมเป็นลูกเล็กนั้นมันแบบมันโดนชนเยอะแต่ไม่เป็นไรมันสนุก
ครอบครัวนี้ขับชนคนเลย แล้วคุณจะขับชน
ไม่ขับชนใคร โอเคช้างปีนี้อยากจะบอกว่า รถคันที่สองเฮ้ยไม่ต้องมองกล้องมองผมคันที่สองที่ผมขับเป็นรถเฮ้ยคนไม่สนใจเหมือนรถใช่ไหม
วีนี้ไม่อยากฟัง
ไปหาคนใหม่หลังจากที่ผมขับ Durango ผมย้ายไปที่แคลิฟอร์เนีย
ตัวเลงโก้คืออะไร
Durango เป็นมันคล้ายๆ Fortuner ของ Toyota
อืม
ผมย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียและผมขับรถ Toyota Tacoma มันเก่ามากแล้วมันแบบผมตั้งชื่อของรถนั้นว่า Bruce Bruce เป็นฉลามจาก Finding Nemo
อ๋อ
อ๋อ
Bruce
รูธ
ใช่
รู้จักแต่ดอลลี่อะ
เดี๋ยวนี่
ปลาดอลลี่ที่เขากินกันนะ
หลังจากนั้นผมย้ายมาที่ประเทศไทยแล้วผมเป็นอาสาสมัครแล้วขณะที่ผมเป็นอาสาสมัครผมขับรถตู้ไม่ใช่รถตู้โดยสารนะมันเป็นรถตู้ธรรมดา และผมมีใบขับขี่ไทยด้วยเห็นไหม ใบขับขี่ประเทศไทยดูมาซูมดูโอ้รู้
โอ้ใส่แว่นด้วย
สายแว่นเป็นเด็กเนิร์ดแบบโคตรตลก อันนี้เก่าประมาณ3 ปีครึ่งแล้วเกือบจะต้องไปต่อใหม่แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า <laughs> ปัจจุบันนี้มันใช้ได้ยังไม่หมดอายุ หลังจากที่ผมขับรถตู้ก็ผมซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกตอนที่ผมอยู่ประเทศลาวแล้วอันนั้นเป็น Honda Wave นะครับเฮ้ยไม่ใช่ สมัยนั้นผมอยากจะซื้อ Honda Wave เพราะว่าผมได้ยินว่ามันดีแต่ผมซื้อมันชื่ออะไรครัวลาว ไม่แน่ใจมันเป็นยี่ห้อที่ไม่มีที่ประเทศไทยแล้วหลังจากเฮ้ยไม่สนใจอีกแล้วจอห์นนี่มาไหม No ไม่สนใจ ผมขับมอเตอร์ไซค์ที่ประเทศลาวแล้วก็ผมย้ายมาที่ประเทศไทยผมใช้มอเตอร์ไซค์ของเพื่อน Honda PCX แล้วก็ปีที่แล้วผมซื้อ Honda PCX ของส่วนตัวอันนั้นชื่อว่าอะไรจำไม่ได้สีดำหรือว่าไม่ได้ตั้งชื่อ แล้วก็วันนี้แหละเรามาถึงวันที่ผมจะซื้อรถยนต์ส่วนตัวแล้ว พอแล้วเราไปรับรถกันกันอย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Twitch My Mate Nate และ Facebook Instagram และ YouTube ไปไปไปเฮ้ เรามาถึงแล้วนะครับ แต่คำถามคือว่ารถคันไหนคือของเรานะเรามีเยอะมากเลยรถคันไหนและเสียหลายใครถูกต้อง มา เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายเงินก่อน อันนี้ไม่ใช่อะไรแบบอวดรวยอะไรแบบนั้นแต่ผมไม่เคยเจอเงินสดเยอะขนาดนี้ในครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่เขาเหมือนกัน
เธอเคยไหม
ไม่เคย
มาเดี๋ยวเข้าไปตื่นเต้นไหม จะพูดไหม
ยัง โอ้ ยังไม่มีใบขับขี่เลย
เธอขับไม่ได้เขาต้องเป็นคนที่ขับไง ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลย มีกุญแจแล้วมันถึงเวลาที่จะเปิดเผยว่าเราซื้อรถอะไรแต่บอกเลยว่ามันเป็นรถสีขาวฉะนั้นนัดถูกต้องเลยนัดเดาถูกโอเคมีรถอะไรบ้างภาพสวย เราอยู่ข้างในแล้ว <laughs> เราได้รถแล้ว
เขามีอันนี้ด้วย
นี่คือ
เขาซื้อ
อ๋อให้มันหอมๆใช่ไหม
ใช่ จุ๊บปะจุ๊บสตรอเบอรี่
ฉะนั้นตกลงว่าเราซื้อรถอะไร
เราซื้อโตโยต้ายาริสค่ะ
เย้สีขาว
สีขาวสีที่เนทชอบเลยเพราะเนทบอกว่าประเทศไทยร้อนก็เลยต้องเอาสีขาวแต่ว่าเขาก็ชอบสีดำอยู่นะ
ใช่ ก็ ถ้ามันเป็นรถดำ ถ้ามันเป็นรถดำเหมือนเธอดำก็ มันจะร้อนจริงๆเพราะว่าแดด
เพราะว่าเขาฮอตใช่ไหม
สีดำมันจะดึงดูดความ
เขาก็เลยฮอตใช่ไหมเพราะเขาดำเขาก็เลยเป็นฮอตสาวฮอตฮอต
ประมาณนั้น ใช่ ไม่จริงๆนะถ้ามันดำก็มันจะ
หอมติดมือเลย
ร้อนกว่าสีขาวเหตุผลที่เราซื้อรถคันนี้คือส่วนตัวผมเองไม่เอารถหรูหลายคนอาจจะชอบรถแบบหรูอะไรเท่ๆส่วนตัวผมเองเอารถที่จะพาผมจากจุด A ไปจุด B ที่ดีที่แบบพึ่งพาได้ก็พอแล้วไม่ต้องไม่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะผมไม่ว่าคนที่ใช้เงินของเขาก็ใช้ยังไงก็ได้แล้วแต่ผมเองเอาเงินไปเที่ยวหรือไปทำอะไรในชีวิตมากกว่าแค่รถอย่างเดียวความคิดเห็นส่วนตัวนะฉะนั้น เราจะไปฉลองและกินข้าวที่ผมชอบมากที่สุดวันนี้โคตรดี
ก๋วยเตี๋ยวชายสีบะหมี่เกี๊ยวข้างทาง
เขาชอบแต่ไม่ใช่ชอบที่สุดเดี๋ยวเราลองขับเนาะ
เอาเหรอ ป่ะ
เราจะพาทัวร์รถของเรานะครับคุณน่าจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างข้างในคือดำนะครับดำดำดำก็แฟนดำ
ตลกละ
เนี่ยดำดำ ดำ
อะไรดำคะ
ตรงนี้ไงตรงนี้ดำใช่
อ๋อ เอ๊ะ เมื่อกี้ชี้หรือจับอันนี้
ตรงนี้
อ๋อ
ดำดำไม่หมดมันดูดีผ้ามันดีแล้วตรงนี้คือที่เราจะเปิดเพลงแล้วให้สาวๆมา
สาวสาว
ฮะ
สาวสาวคืออะไรคะ
เธอไงสาว
ถ้าเป็นเขาคือสาวเดียว
ๆอ๋อสาวเดียว
แต่ถ้าสาวสาวนั่นหมายถึงมีมากกว่าหนึ่งนะคะ
อ๋อก็ตอนที่รูทหรือตั้งหรือนัดพาแฟนมาด้วย
รุด
ใช่ไหม <laughs> พูดเล่น สาวไหนจะมาพยายามจีบคนที่ขับยาริส <laughs> มาอะไรเพราะว่าที่ผมบอกเราไม่เอารถหรูโอเค let's go here we go ว้าว
อ๋อ
ออกถนนใหญ่แล้วขับรถส่วนตัวโอ้
อ๋อรวยจังเลย
มาสวยจังเลย อ๋อไม่รวย เก็บเงินตั้งนานมากถึงจะซื้อรถได้ หลายเดือนเป็นปีกว่านะ
<laughs> แล้วทำไมไม่ปิดไฟข้างบนอ่ะ
อ้าวไม่ได้สังเกต มันเป็นยังไง อ้าว
อ้าวใช้เป็นไหมเนี่ย
เป็นยังไง
ปิดแบบนี้
อ๋อกด
โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่จริงๆนะครับปัญหายิ่งใหญ่
ทำไมอะคะ
คือ ผมอยากให้รถนี้เป็นผู้ชายแต่ลูกนี้อยากให้มันเป็นผู้หญิงฉะนั้นตอนนี้
เขาอยากให้เป็นผู้หญิง
มันจะอยู่ที่แฟนคลับครอบครัว My Mate Nate ว่านี่เป็นรถผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงค่ะทุกคน
เดี๋ยว เลือกคือเราต้องเลือกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนกดปุ่มขวาข้างบนนะครับ
ไบโอไบโอ
ตัว I นะครับแล้วเลือกว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ไบโอ ผู้หญิงค่ะ
หรือเราจะให้การเลือกมันกระเทยก็ได้
ไม่เอา
ไม่ใช่ว่าเรามีปัญหากับกระเทยแค่รถของเราเราจะเลือกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแค่นั้น
ใช
โอ่เคและหลังจากนั้นหลังจากที่เรารู้ว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราจะค่อยๆตั้งชื่อให้นะครับ
เย้ขอ
โอเค สำหรับตอนนี้ไปกันข้าวละกัน
เย้
โอเคเรามาถึงซีคอนแล้วนะครับโอ้สวยจังเลย
เขาเหรอ
no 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 ข้างหลังเธอ
เขาเหรอ
ตรงนั้น
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปและกินที่ร้าน นั่นจะเป็นช่วงนี้ร้านที่ผมชอบมากที่สุดนะครับตื่นเต้นมากเลย
ร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันชื่ออะไรไม่รู้ชื่อจริงๆ
ไม่เคยรู้ชื่อเลย
เรามากินหลายรอบแต่ยังไม่เคยรู้ชื่อมันชื่อผมเรียกมันว่า
แซลมอน
แซลมอนบุฟเฟ่
ใช่
ไป no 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 ไม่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  เราจะทำอะไร กำลังตกใจมาก no วันนี้ไม่สมบูรณ์แล้วคือเราซื้อรถและที่จะฉลองเราจะมากินที่นี่มันปิด เพราะอะไรเพราะว่ามันมีอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบมาก ฟอนชอ ผมโคตรชอบบอนชอนเพราะว่ามันอร่อย นอกจากนั้นมันจะมีเหตุผลที่จะชอบร้านอาหารไหม <laughs> นอกจากว่ามันอร่อยมันจะมีเหตุผลอื่นที่ควรจะต้องชอบร้านอาหารไหม
มี
อะไร
ถ้ามากินกับแฟนร้านนั้นมีความสุขก็ควรจะชอบร้านนั้น
ตามนั้นแหละ โอ้อิ่มแล้วนะครับ <laughs> โอ้สวยงามมากเลยน้องไม่ใช่เธอ รถอ๋อ อุ้ยเราจะส่งลูกหมีที่บ้านแล้วผมจะกลับบ้าน
เปิดรถ
เปิดรถ
เปิด
ไม่ต้องใช้กุญแจนะแค่กด อ๋อ
แล้วก็ขโมยง่ายๆใช่ไหม
ไม่มันต้องมีกุญแจไง ว้าวโอเค เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะต้องปิดคลิปนี้ตอนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเช้าเช้าผมและทั้งทีม นัดตั้งรุดและทันเราทุกคนจะขึ้นรถและเราจะไปเที่ยวชลบุรีเพราะว่าพรุ่งนี้คือวันที่เรียกว่าอะไร เทศกาลวิ่งควายนะครับพวกเขาจะวิ่งแค่วันเดียว และเราไม่อยากจะพลาดฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะเอารถคันใหม่ขับไปที่ชลบุรีและถ่ายภาพสวย และคลิปท่องเที่ยวของเทศกาลวิ่งควาย แต่สำหรับวันนี้ถ้าว่าคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Twitch my mate nate และ Facebook Instagram และก็ YouTube แล้วเราจะเจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ สวัสดีครับ